วันนี้มา เจอกับรถ กำลังฮิตเลยนะครับ ตอนนี้ City 1000เทอร์โบนะครับ ช่วงนี้กระแสดีมาก นะ ทรงสวยเลย ครับ กระแสดีกระแสดี นะครับเรามาดูกันวันนี้ เจ้าคันนี้ใส่อะไรนะครับ มาแล้ว อันนี้นะครับก็เป็นล้อมาที่ล้อก่อนเนาะเป็น RE 30นะครับ ยางก็เป็น 195 50 15 นะ เบรกก็เป็น ENDLESS นะครับ แต่ชุดนี้ก็เป็นชุดทำอยู่นะครับ รอของอยู่นะ เดี๋ยวเจ้าของรถ up step ใหม่นะครับ จาน 28 นะครับ เบรก 4 pot เต็ม เต็มล้อเลยนะครับ รอเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ดูเจ้าซิตี้ไว้นะนี่ตรงนี้ สวยมาก โหลดกำลังดีข้างหลังข้างหลังดูข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย ข้างหลังข้างหลัง สวยนะครับ รูปทรงแบบ ชรูดเลย ท่อนะครับท่อเป็น pipe kit นะครับ pipe kit สวยมากครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ step แรกนะน้ำจิ้มไปก่อน อันนี้เดี๋ยวมี up step เพิ่มนะครับรอของอยู่นะอันนี้ใส่ไปก่อน สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ